โอเคครับในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ชื่อว่าฝากถึงเด็กนิตินะครับที่กำลังท้อในการเรียนกฎหมายอยู่ ก็สำหรับพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมี 5 ข้อนะครับมาให้ทุกคนง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากเรียนแล้วรู้สึกท้อนะครับรู้สึกไม่อยากไปต่อนะครับหรือว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องนะครับเรียนไม่เข้าใจนะครับหรือว่าอาจจะสอบตกหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบไม่อยากเรียนต่อไม่อยากไปต่อแล้วก็รู้สึกท้อมากๆกับการเรียนนะครับลองฟังคลิปนี้ดูนะครับผมมี5ข้อมาให้ที่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟัง5ข้อนี้นะครับทุกคนจะรู้สึกหายจากความท้อเลยแล้วก็กลับไปลุยต่อได้แบบไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มทีละข้อนะค่อยๆฟังไปทีละข้อนะครับข้อแรกนะครับการเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะนะครับหลายคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยคนที่เรียนกฎหมายเก่งนะครับก็คือคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับแล้วมาเรียนกฎหมายมันก็เลยเก่งอารมณ์แบบมีพรสวรรค์ในด้านนี้ในด้านการเขียนในด้านการเรียนรู้ข้อกฎหมายอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็เลยเรียนได้ส่วนเราเนี่ยหัวไม่ค่อยดีเราไม่น่าจะเรียนได้อะไรเงี้ยความจำไม่ค่อยดีไม่น่าจะเรียนได้นะครับผมจะบอกงี้ว่าเรียนกฎหมายไม่ใช่เรื่องของคนที่เก่งเลยไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะที่แบบเฮ้ยต้องเป็นอัจฉริยะเท่านั้นถึงจะสามารถเรียนแล้วประสบความสำเร็จในการเรียนได้นะครับไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลยเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาที่เราเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบางทีสมมุติว่าเราสอบวิชานี้ไม่ผ่านใช่ไหมแล้วเราก็สอบมาหลายรอบแล้วก็ไม่ผ่านสักทีแต่พอเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราหรือรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยหรืออาจารย์ที่บอกว่าเฮ้ยเขาเรียนจบได้สอบได้คะแนนดีๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบสอบผ่านได้ในครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่ทำไมเราถึงแบบสอบไม่ผ่านสักทีใช่ไหมถ้าทุกคนเจอแบบนี้อยู่แล้วทุกคนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอ่ะอย่าลืมนะว่าคนเหล่านั้นอ่ะนะครับเราไม่ได้เห็นตอนเขาล้มเหลวคนส่วนใหญ่ไม่ได้เอาความล้มเหลวของตัวเองนะครับมาเล่าให้คนอื่นฟังอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะต้องเล่าในมุมมองที่ตัวเองสำเร็จจริงไหมนะครับไม่ค่อยมีใครมาเล่าหรอกว่าไอ้ก่อนที่สำเร็จอ่ะมันเคยเจอกับความล้มเหลวหรือความแบบผิดพลาดมามากน้อยแค่ไหนนะครับจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่ว่าวันนี้นะครับเราจะ เรียนไม่เข้าใจนะครับไม่ว่าวันนี้เราจะรู้สึกท้อยังไงกับการเรียนกฎหมายหรือเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้นะครับให้คนคิดว่าไม่มีใครนะครับไม่มีใครเข้าใจทุกอย่างตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้วนะครับคนที่เก่งๆกฎหมายเรียนจบไปได้เกียรตินิยมไปนะครับเขาก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกับเรานั่นแหละการเรียนกฎหมายคือการ set zero นะครับแค่อ่านออกเขียนได้นะครับเรียนจบมัธยมปลายมาม.6 หรือแม้แต่เรียน PDG อยู่ ก็เรียนกฎหมายแล้วเริ่มต้นใหม่กันทุกคนนะครับไม่มีใครที่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนแล้วเราได้มาเรียนนะครับมีน้อยมากนะส่วนใหญ่ก็จะมาเริ่มใหม่กันทุกคนต้องเข้าใจว่า แม้ว่าคนที่เก่งกฎหมายมากๆในตอนนี้นะครับก็ต้องเคยงงกับตัวบทกฎหมายมาก่อนเคยอ่านกฎหมายไม่เข้าใจมาก่อนเคยรู้สึกนะครับ แบบที่ทุกคนกำลังรู้สึกตอนนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะครับอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครอยู่กับปัจจุบันนะครับทำสถานการณ์ในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดการเรียนกฎหมายไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะไม่ใช่เรื่องของคนเก่งถึงจะเรียนได้ทุกคนฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาและสามารถทำให้ตัวเองเรียนจบได้ นะครับและประสบความสำเร็จในการเรียนได้เหมือนกัน นะครับ นี่คือข้อแรกต่อมาข้อที่2นะครับความยากในวันนี้เท่ากับความเก่งในวันหน้านะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เรารู้สึกว่ามันยากอ่ะ ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะถ้าเรารู้สึกว่ามันยากแล้วเราผ่านมันไปได้เราจะเก่งขึ้น แล้วไอ้เรื่องที่เราเคยรู้สึกว่ายากพอเรามองย้อนกลับไปเราก็จะไม่รู้สึกว่าเรื่องนั้นยากอีกต่อไปแล้วทุกคนที่กำลังเผชิญกับความยากอยู่เรียนไม่เข้าใจอะไรก็ตามแต่นะครับทุกคนลองผ่านมันไปดินะครับแล้วลองมองย้อนกลับมาทุกคนจะรู้สึกเลยเฮ้ย ไม่ได้ยากนี่หว่านะครับเหมือนที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับอนุบาลขึ้นประถมแล้วเราลองมองย้อนกลับไปตอนอนุบาลเราจะรู้สึกทันทีเลยว่า เฮ้ยไอการเรียนตอนนั้นมันโคตรง่ายเลยเช่นเดียวกันพอผ่านประถมมาช่วงมัธยมเอามัธยมย้อนกลับไปมองช่วงประถมมัธยมก็จะมองว่าประถมนี่แม่งโคตรง่ายแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ มัธยมขึ้นต้นไปมัธยมปลายมัธยมปลายไปมหาลัย แล้วมองย้อนออกมามันจะง่ายขึ้นเสมอแต่ตอนที่เราเผชิญอยู่ มันจะยากเพราะว่าอะไรเพราะเรายังไม่มีทักษะหรือความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญหรือความเก่งในเรื่องนั้นมากเพียงพอที่จะผ่านมันไปได้นะตอนนั้นเพราะนั้นแน่นอนว่าการเรียนมันจะต้องยากอยู่แล้วเพราะถ้าไม่ยากจะเรียนไปทำไมนะครับถ้าไม่ยากก็ไม่ต้องเรียนเพราะเราเก่งอยู่แล้วไงนะครับจะเรียนไปทำไม แต่เพราะว่ามันยากไงเราเลยต้องเรียนและทำความเข้าใจและทำให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายให้ได้ผ่านมันไปให้ได้เพื่อให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายเพื่อให้เราเก่งในเรื่องนั้นให้ได้ มันก็เลยรู้สึกยากกับเราในวันนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับทุกๆตัวอักษรที่ทุกคนอ่านในหนังสือทุกๆการฟังคำบรรยายที่ทุกคนฟังจากอาจารย์นะครับทุกๆตัวบทที่ทุกคนนั่งท่องนะครับทุกอย่างแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่ามันยากมากๆในวันนี้ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะหล่อหลอมไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมใช้คำนี้เลยเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่พอเวลาผ่านมาสักปีหนึ่ง2ปีทุกคนลองมองย้อนกลับไปทุกคนจะเห็นเลยว่าไอ้ที่เราทำทุกๆวันไอ้อ่านหนังสือท่องตัวบทที่ทำอยู่ทุกๆวันเนี่ย สุดท้ายมันทำให้เราเก่งในเรื่องนี้ขึ้นได้เยอะมากมายมหาศาลเลย นะครับแต่สาเหตุที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าอะไรเพราะ เรามักจะมองไม่เห็นในตอนที่เราเริ่ม ทุกคนลองมองย้อนกลับไปนะครับถ้าใครเรียนมาหลายปีแล้วเนี่ยลองมองย้อนกลับไปตอนที่เรายังไม่ได้เริ่มเข้ามาเรียนกับตอนที่เราเรียนอยู่ตอนเนี้ย ทุกคนคิดว่าทุกคนเก่งขึ้น มากแค่ไหน กับวันแรกเลยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับตอนนี้ ทุกคนเก่งขึ้นเยอะมากๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันความยากที่ทุกคนเจอณปัจจุบันนี้ ก็จะทำให้ทุกคน แข็งแกร่งขึ้นเก่งขึ้นเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมากขึ้น ในอนาคตเช่นเดียวกัน และเมื่อในอนาคตมองย้อนกลับมาณตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง การพัฒนาการของตัวเองอย่างมากมายมหาศาลแน่นอน นะครับอันนี้คือข้อที่2นะที่อยากฝากไว้ความยากในวันนี้เท่ากับความเก่งในวันหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเจอความยากอยู่ให้คิดไว้เลยว่า นี่เป็นบททดสอบเพื่อให้เรา เก่ง ในวันข้างหน้าเพื่อให้เราผ่านไปแล้วเราจะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ในวันข้างหน้านะต่อมาข้อที่3นะครับพักได้แต่ว่าอย่าลืมดูแลใจตัวเองด้วยเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผมจะบอกกับทุกคนไว้เสมอนะครับถ้าใครติดตาม Tiger Rabbit Law เนี่ยนะครับสำหรับเด็กนิตินะ ผมจะบอกไว้เสมอว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยนะครับทุกคนต้องมีวินัยให้กับมันนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะต้องไม่อยู่ในจุดที่มันแบบมันทำให้ทุกคนเครียดมากจนเกินไปผมใช้คำนี้เพราะสุดท้ายถ้าทุกคนไปอยู่ในจุดที่มันแบบมันเกินไปอ่ะนะครับมันจะไม่ส่งผลดีอะไรกับทุกคนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำคือให้ทุกคนวางแผนการเรียนนะครับให้เป็นระบบและทำตามระบบนั้นซึ่งถ้าทุกคนทำแบบนี้มันจะไม่ได้เยอะเกินไปอยู่แล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาเวลา24ชั่วโมงตัวเองทุ่มให้กับการอ่านหนังสือหรือทุ่มให้กับการเรียนแบบ 100% ทุกคนเก็ตไหม นะครับในบางครั้งที่รู้สึกแบบโอ้เหนื่อยมากเลยพักก็ได้ครับ นะไม่จำเป็นจะต้องแบบฝืนตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับ แต่ผมใช้คำว่าต้องมีวินัยนะแต่ไม่จำเป็นต้องฝืนตลอดเวลาเราสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นในตารางของเราได้ดังนั้นนะครับถ้าวันไหนที่เราแบบอาจจะแบบไม่ได้อ่านหนังสือนะครับหรือว่าเฮ้ยวันนี้เราอ่านได้ไม่ครบตามที่เราตั้งไว้นะครับผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการพักไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่ ในวันนี้ set zero และทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้เวลาที่เราเหนื่อยมากๆเราพักได้เต็มที่เลยแต่ขณะเดียวกันการพักของทุกคนก็จะต้องไม่กระทบกับผลลัพธ์ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพักเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเราพักมากเกินไปไหมอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากเอาไว้ สำหรับเรื่องของการพัก ในข้อที่3นะครับเวลาที่ทุกคนรู้สึกท้อมากๆรู้สึกเหนื่อยมากๆพักได้เลยนะครับผมแนะนำให้พักด้วยนะเพราะผมเข้าใจว่าบางทีเราบางคนอ่ะเวลาทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้ายิ่งผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิดอ่ะมันจะรู้สึกตื้อรู้สึกตันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบไม่อยากไปต่อนะครับบางทีการที่เราแบบลองที่จะแบบหยุดไม่ทำหาอะไรเลยสักวันนึงเนี่ยนะครับไอ้วันนั้นอ่ะมันอาจทำให้เราได้คิดไตร่ตรองถึงความผิดพลาดที่แบบเฮ้ยทำไมมันถึงส่งผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับตัวเราได้นะครับแล้วมันอาจจะทำให้เราเจอจุดที่เราพลาดและนำมาแก้ไขเพื่อให้ดีขึ้นในอนาคตได้ นะเพราะฉะนั้นการพักไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีแต่ต้องอยู่ในปริมาณการพักที่มันเหมาะสม ประมาณนี้แล้วกันนะดังนั้นใครเหนื่อยมากๆใครท้อมากๆนะครับลองพักสักวันนึงก็ได้ทบทวนตัวเองนะครับ นั่งคิดหรือไม่ต้องทบทวนก็ได้ไปทำอย่างอื่นเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะถึงการเซต สมองเซตใจตัวเองนะครับ ให้กลับมาเหมือนแบบ recharge แบตเตอรี่ให้มันกลับมาเต็มเหมือนเดิมนั่นเองต่อมาข้อที่4นะครับก็คือทุกคนไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียวนะครับอันนี้คือเราต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะครับเวลาที่เรากำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเนี่ยอย่าลืมว่าเราไม่ได้รู้สึกอยู่คนเดียวนะมันจะมีคนที่รู้สึกแบบเราอยู่เสมอ นะครับอย่าลืมว่าการที่ทุกคนเรียนกฎหมายนะครับเรียนนะครับอ่านหนังสือทุกวันฝ่าฟันกับมันในทุกๆวันเนี่ย ทุกคนต้องคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ฝ่าฟันอยู่คนเดียวนะ ยังมีเพื่อนนะครับรุ่นเดียวกับเราจริงไหมเขาก็ต้องฝ่าฟันเหมือนกับเรามีอาจารย์ที่ถึงแม้ว่าเขาจะผ่านมาแล้ว แต่เขาก็เคยอยู่ในจุดเดียวกับเรา มีรุ่นพี่ที่แม้ว่าวันนี้เขาอาจจะเรียนจบไปแล้วอาจจะไปทำงานอะไรที่เขาต้องการได้แล้ว แต่เขาก็เคยอยู่ในจุดเดียวกับเราเช่นเดียวกันเพราะทุกคนล้วนผ่านการฝ่าฟันผ่านการต่อสู้ในรูปแบบเดียวกันเสมอแน่นอนว่าต้นทุนชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันปัจจัยต่างๆภายนอกของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ทุกคนต้องมีเหมือนกันก็คือ การต่อสู้ในการเรียนที่อยู่ในระบบเดียวกันหลักสูตรเดียวกันการวัดผลแบบเดียวกัน และเวลาที่แม้บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีเวลาเท่ากันแต่ผมก็ยังยืนยันเดิมว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ24ชั่วโมงแต่ทุกคนมีการบริหารจัดสรรเวลาที่ไม่เหมือนกัน บางคนที่เรียนอย่างเดียวแน่นอนคุณบริหารเวลาได้ดีกว่า คนที่ทำงานอย่างเดียวก็ไม่ใช่ว่าคุณจะบริหารเวลาให้มันเหมาะสมกับคุณไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังไงก็ต้องเหนื่อยกว่าอยู่แล้วมันทุกคนต้องสู้กับชีวิตของตัวเอง ในรูปแบบที่แตกต่างกัน นะครับแต่อยู่ในสนามเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกท้อในการเรียนนะครับผมอยากให้คิดอย่างนี้เราไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียวในขณะที่เรากำลังรู้สึกท้ออยู่เพื่อนที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเราก็อาจจะกำลังรู้สึกแบบเดียวกับเราอยู่เหมือนกันทุกคนกำลังฝ่าฟัน ในสิ่งที่เราก็กำลังเผชิญอยู่เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรา เผชิญกับสิ่งนี้อย่างเดียวดายนะครับสุดท้ายทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเสมอ ทุกคนต้องฝ่าฟันอุปสรรคของตัวเองซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ นะครับเราสามารถที่จะเอาความรู้สึกที่เราท้อรู้สึกเบื่อรู้สึกหมด passion นะครับหรือว่ารู้สึกแบบว่าไม่อยากเรียนอะไรเงี้ย ไปปรึกษากับอาจารย์นะครับรุ่นพี่นะครับหรือแม้แต่ปรึกษากับเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองเพื่อนร่วมรุ่นของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันเพราะทุกคนผมเชื่อว่าจะต้องเคยเจอประสบการณ์ในรูปแบบนี้มาเหมือนกันนะครับ นั้นถ้าได้คำแนะนำจากคนเหล่านั้นก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ย รู้สึกแบบเนี้ยน้อยลงได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากไว้ข้อที่4ก็คือทุกคนไม่ได้กำลังสู้อยู่ เพียงลำพังนะครับต่อมาข้อที่5นะครับสุดท้ายแล้วก็คืออย่าลืมเป้าหมายของตัวเองเวลาที่เรารู้สึกท้อเนี่ยทุกครั้งผมจะให้ทุกคนเนี่ยกลับไปถามตัวเองตลอดว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เพื่ออะไร เรากำลังเรียนกฎหมายอยู่เพื่ออะไร จำทำไมของวันแรกที่เราเข้ามาเรียนได้ไหม ว่าเรามาเรียนไปทำไมเป้าหมายของเราในการเรียนคืออะไรแค่ทุกคนย้อนกลับไปถามตัวเองในเรื่องนี้ บางทีมันก็อาจจะทำให้ความท้อนั้นมันหลุดหายไปได้เลยด้วยซ้ำถ้าทำไมนั้นมันยิ่งใหญ่มากพออยากเป็นนักกฎหมายที่ช่วยคนไหมอยากเปลี่ยนแปลงสังคมในทางไหนหรือเปล่าหรืออยากได้อาชีพอะไรที่ต้องผ่านการเรียนกฎหมายทำไมเหล่านี้มันยังอยู่กับเราอยู่หรือเปล่า ผมเชื่อว่ามันยังอยู่กับทุกคนอยู่ เพราะฉะนั้นลองถามทำไมของตัวเองดูลองนึกถึงเป้าหมายของตัวเองดูในการเรียนแล้วทุกคนจะรู้สึกท้อน้อยลงหรือไม่ท้อในการเรียนกฎหมายเลยก็ได้อันนี้ก็จะเป็นข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับที่อยากฝากเอาไว้สำหรับเด็กนิติที่กำลังรู้สึกท้อในการเรียนกฎหมายอยู่อ่ะนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเด็กนิตินะใครที่เรียนกฎหมายอยู่นะครับหรือว่าคิดที่จะเรียนกฎหมายนะครับผมฝากหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับก็คือหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนมานะครับแล้วก็ทำมาเป็นรูปแบบทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็เป็นรูปแบบเล่มนะเป็นคอร์สออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือแบบนี้เอาให้กับเด็กนิติทุกคนนะครับที่จะมาเรียนกฎหมายนะครับโดยเฉพาะคนที่จะเรียนนิติรามนะครับก็จะตรงจุดเลยนะครับความลับเด็กเกียรตินิยมเนี่ยก็คือตรงตัวก็คือเป็นความลับของเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับก็คือตัวผมเองนะครับว่าผมเนี่ยเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้เนี่ยผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วผมวางแผนการเรียนยังไงผมมีวิธีคิดยังไงนะครับแล้วผมมีวิธีทำไงให้ตัวเองสามารถลงมือทำได้มีอุปสรรคอะไรบ้างที่จะต้องเจอแล้วเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยยังไงนะครับเทคนิคการเขียนตอบข้อสอบเทคนิคการท่องตัวบทเทคนิคการอ่านหนังสือการวางแผนการอ่านหนังสือการวางแผนการเรียนการวางแผนการลงทะเบียนเรียนนะครับต่างๆนานานะครับอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับซึ่งเล่มนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับมี4ชั่วโมงครึ่งอยู่ในนี้นะครับแล้วก็เป็นหนังสือให้ทุกคนสามารถอ่านก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปเรียนก็ได้นะครับตัวหนังสือผมจัดเรียงไว้ให้ทุกคนสามารถอ่านได้แบบง่ายๆนะครับนะเพราะว่าไม่อยากให้เป็นภาระทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญคือเอาไปทำตามนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สามารถทำให้ทุกคนสามารถทำตามได้แบบ step by step เลยคือแบบทุกคนอ่านแล้วทำตามได้เลยในแต่ละบทผมจะมีบอกว่าให้ทุกคนทำอะไรบ้างและทุกคนจะทำตามวางแผนตามเพราะทุกคนอ่านจบแล้วทำตามทั้งหมดเนี่ยทุกคนจะมีเหมือนมีแบบคู่มือการเรียนของตัวเองเลยในแบบของตัวเองเลยอะว่าแบบทุกคนจะมีตารางของตัวเองหมดเลยว่าโอเคแต่ละเทอมกูต้องลงทะเบียนเรียนเท่าไหร่ใช่ไหมในแต่ละเทอมกูต้องอ่านหนังสือเท่าไหร่ทุกคนจะมีแบบนี้เลยจะต้องเข้าเรียนยังไงนะครับจะต้องท่องตัวบทเวลาไหนต้องฝึกทำข้อสอบเก่าตอนไหนต้องเตรียมอะไรบ้างในการเรียนและในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างทุกคนจะมีแบบแผนมีตารางของตัวเองเลยนะครับถ้าทุกคนอ่านแล้วทำตามเล่มนี้ไปในแต่ละบทในแต่ละบทในทุกๆบทนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเด็กนิตินะ อ่ะก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับใน Shopee นะครับในเพจ Facebook นะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แล้วก็สั่งซื้อได้ใน Line แอดในเพจ Facebook นะครับใน Shopee นะครับ3ช่องทางเนาะอ่ะแล้วก็มีช่องทางหนึ่งก็คือใน TikTok นะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในนั้นแล้วก็สั่งซื้อได้ในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะมีเป็นทั้งหนังสือแบบรูปเล่มอันนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น e-book นะครับก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ถ้า e-book ก็จะราคาถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบเล่มก็จะได้เล่มไปแบบนี้ส่งไปถึงบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเด็กนิตินะครับ ที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่นะถ้าใครที่รู้สึกท้อการเรียนกฎหมายนะครับ อยากให้ลองเอา 5 ข้อนี้ไปคิดตามดูนะผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นได้ แล้วก็รู้สึกแบบไปต่อได้นะครับอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ